มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด
ขั้นตอนของการทำบัญชีกันก่อน ในกระบวนการทำบัญชีเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วในวิชาบัญชีเนี่ย ความหมายของการบัญชีเนี่ยนะครับมันคือศิลปะของการเก็บรวบรวม การจดบันทึก การจำแนก การสรุปผลนะครับที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางเศรษฐกิจในรูปของตัวเงิน อันนี้เป็นความหมาย นะครับของการจัดทำบัญชีทีนี้ เนื่องจากความหมายของการจัดทำบัญชีเนี่ยเขาได้บอก กระบวนการในการจัดทำบัญชีไว้ 4 ขั้นตอนนะครับ นั่นก็คือเป็นศิลปะของการเก็บรวบรวม อันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับ จดบันทึก นะครับ หลังจากเรารวบรวมข้อมูลแล้ว เราก็เอาข้อมูลมาบันทึกนะครับ อันนี้จะเป็น step ที่ 2 เสร็จแล้วเอาข้อมูลที่เราบันทึกได้มาจำแนกนะครับ หรือเอามาแยกประเภทนะครับ เป็น step ที่ 3 หรือขั้นตอนที่3นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสรุปผลในขั้นตอนสุดท้ายครับ คือขั้นตอนที่ 4 หรือ step ที่4นะครับ ทีนี้ในแต่ละกิจการเนี่ยเขาก็จะเรียง step แบบนี้แหละครับ 1 2 3 4 เขาจะไล่ step แบบนี้ไปนะครับ step ที่ 1 รวบรวมเสร็จแล้วบันทึกจำแนกสรุปผลนะครับ แต่ละรายวิชาหรือแต่ละกิจการเนี่ยเขาก็จะมี step ในความละเอียดของตัวข้อมูลเนี่ยแตกต่างกัน แต่ขั้นตอนเหมือนกัน นะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจนะครับที่เป็นเจ้าของคนเดียวก็เก็บอีกแบบนึง รวบรวมอีกแบบนึง ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าก็จะรวบรวมข้อมูลอีกแบบนึง ถ้าเป็นธุรกิจของบริษัทจำกัดก็จะรวบรวมอีกแบบนึง บริษัทมหาชนก็จะรวบรวมอีกแบบนึง มันจะมี step ของมันอยู่ นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกกิจการจะใช้เหมือนเดิมจะใช้เหมือนกันคือรวบรวมเสร็จแล้วเอามาบันทึกนะครับ ซึ่งการบันทึกบัญชีก็แล้วแต่กิจการนั้นนะครับ มี ข้อมูลบัญชีมากน้อยขนาดไหน หรือวาง เขาเรียกว่าวางระบบบัญชีไว้แบบไหนก็บันทึกแบบนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาข้อมูลที่บันทึกได้เนี่ยมาแยกประเภทนะครับ แยกประเภทเสร็จแล้วก็จะเอาไปทำการสรุปผลนะครับ อันนี้คือ step พื้นฐานของการจัดทำบัญชีครับ